คุณโย มิตรแท้มีน้อย ฉะนั้นเห็นอะไรอย่าเชื่อหมดใจ รู้อะไรก็อย่าพูดจนหมดไส้หมดพุง ถูกชมก็ฟังให้พอผ่านๆ ถูกวิจารณ์ก็อย่าเก็บมาคิดจนนอนไม่หลับนะ เพราะในสังคมคนเจ้าเล่ห์ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครกำลังหลอกเรา ถ้ารักตัวเองจริงเนี่ยต้องรู้ว่าจะให้ค่ากับอะไร และจะไม่ให้ค่ากับอะไร และต้องรู้ว่าใครสำคัญ ใครไม่สำคัญขนาดนั้น จะรับฟังไปหมด เอาคำพูดทุกคำมาเครียดเองคงไม่ได้ อะไรผ่านได้ก็ต้องผ่านคุณโยม ไม่อย่างนั้นประสาทแดกเปล่าๆนะ คำดีๆคำตักเตือนเพื่อให้แก้ไขที่สร้างสรรค์คำเหล่านี้ควรเก็บคุณโยมคำถากถางคำพูดที่เหน็บแนมว่าร้าย ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยไป คำแบบนี้อาจฟังแล้วเจ็บใจแต่มันก็สะท้อนคุณภาพจิตใจของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย ก็เขาเติบโตมาแบบนั้นคุณโยมเขาก็ต้องพูดแบบนั้นมันสมควรกับเขาแล้ว อย่าเอาการกระทำของเขาเนี่ยมาหนักหัวเราเขายังไม่หนักเลยแล้วเราจะไปหนักทำไม คุณภาพชีวิตเราขึ้นอยู่กับว่าเราเอาคำพูดแบบไหนเข้ามาต้องรู้เสมอว่าจะเข้าหาเนี่ยหรือจะออกห่างคนแบบไหนให้เขาไปที่ชอบที่ชอบของเขาเราก็มีที่ชอบที่ชอบของเราแค่นั้นเองคุณโยมดังนั้นจงจำเอาไว้นะ เลิกยุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเราอย่าเอาเวลาไปผูกกับสิ่งที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์นะ ชีวิตของเราไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นคุณโยม อย่ายัดเยียดตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตของใครถ้าเขาไม่ต้องการ อย่าลดคุณค่าของตัวเองขนาดนั้นคุณโยม การยอมเป็นเรื่องที่ดีแต่ไม่ใช่ยอมจนโง่ ไม่จำเป็นจะต้องให้ใครเนี่ยเอาเปรียบเราขนาดนั้น จงเคารพความรู้สึกคนอื่นถึงแม้มันจะไม่สำคัญอะไรกับเราแต่ทุกคนมีเกียรติในตัวของตัวเอง จงจำเอาไว้ว่าความเจ็บปวดจะทำให้เรากล้าหาญขึ้น จงปล่อยให้หัวใจอ่อนแอไปเถอะโยม เพราะถ้าวันไหนที่มันสิ้นสุดความอ่อนแอลงเราอาจจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียวอย่าทำร้ายคนที่รักเราซ้ำๆเพียงเพราะคิดว่าเขารักเราที่เขาให้เรามันมากกว่าความรักอีกคนโยม จงเต็มที่กับทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งมันจะล้มเหลวขึ้นมาเราจะไม่เสียดายอะไรเลย จงขอบคุณให้เป็นมีไม่กี่คนเราคนโยมในโลกใบนี้ ที่จะทำอะไรเพื่อเราอย่างเต็มใจโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ การขอโทษที่ดีที่สุดคือการไม่กลับไปทำมันอีก คำพูดคือยาพิษอย่าใช้ทำร้ายใครโดยเฉพาะคนที่จริงใจกับเรา จงเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงและก็ปล่อยมันไปเพื่อความสุขของตัวเอง จงเรียนรู้ทุกอย่างจากความเจ็บปวดเพราะความสุขมันสั้นนิดเดียวคนโยมเราใช้ทั้งชีวิตเพื่ออยู่กับตัวเองคนอื่นโตมาแล้วเพิ่งเจอกันอย่าให้เขาเข้ามาเป็นโลกทั้งใบของเราขนาดนั้นคนโยม ไม่มีใครวิ่งตามใครไปได้ตลอดชีวิตหรอก ถ้าสิ่งนั้นมันบั่นทอนเราตลอดเวลาสักวันเราจะหยุดวิ่งแล้วก็หันหลังให้มันเอง คนที่เขารักเรานะอะไรที่เราเจ็บปวดเขาจะไม่ทำคุณโยม ถ้าเขาทำคือเขาไม่ได้รักเรา จำเอาไว้นะว่าคำสัญญามันก็แค่ลมปากที่หลอกลวงไม่ว่าจะเจอกับอะไร ขอให้จบที่ใจจบที่เราเบาที่สุดนะ เจริญพร